N&T Hydrogel Film สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการติดฟิล์มหลังแบบรอบเครื่องนะคะ ก็อันดับแรกก็คือใช้เป็นผ้าเปียกเช็ดไปที่ด้านหลังโทรศัพท์ก่อนเลยค่ะ เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ อย่าลืมเช็ดตรงขอบเครื่องด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะติดเป็นฟิล์มรอบเครื่องเนาะ ก็เช็ดไปเลย เช็ดให้ทั่วนะคะ ต่อไปใช้เป็นผ้าแห้งนะคะ เช็ดตามลงไปอีกทีนึง หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ดูดฝุ่น เล็กๆที่ติดอยู่ที่หลังเครื่องออกนะคะ เพื่อที่จะให้ฟิล์มของเราเนี่ยติดกับเครื่องได้ดียิ่งขึ้นไม่มีฝุ่นนะคะ ค่อยๆแท็บลงไปแบบนี้เลยนะคะ แท็บด้านข้างด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาแกะฟิล์มที่เราทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยๆแกะนะคะ แกะเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมแกะชิ้นส่วนเล็กๆที่อยู่ด้านข้างขอบออกด้วยนะคะ ก่อนทำการติดลงเครื่อง ต่อไปเราก็จะมาทาบที่เครื่องเลยค่ะ กะระยะให้ตรงนะคะ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วนะคะ แกะตรงชิ้นส่วนตรงกลางของฟิล์มออกมาได้เลยค่ะ ลอกออกมาเลย ลองทาบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เล็งให้ตรงเลยนะคะ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ งานนี้ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วเราทำการรีด ตรงกลางได้เลยค่ะ แต่ถ้าคิดว่ายังไม่ตรง ลูกค้าสามารถยกฟิล์มขึ้นมาแล้วก็ทาบลงไปใหม่ได้ค่ะ โอเค อันนี้ตรงแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คด้านข้างด้วยนะคะ ว่าตรงหรือเปล่า ตรงขอบตรง ปุ่มเปิดเพิ่มเสียงนะคะ ถ้าตรงแล้วเราก็รีดลงไปได้เลย ทั้งด้านข้างและ ด้านบนด้านล่างเลยนะคะ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วทุกด้านนะคะ คราวนี้ทำการติดจริงได้เลยค่ะ รีดตรงกลางซ้ำอีกที และใช้แผ่นรีดนะคะ รีดฟิล์มด้านใดด้านหนึ่งออกมาเลยค่ะ ก็จะมีแผ่นพลาสติกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดอีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะ จับยกขึ้นมาแล้วก็ใช้ไม้รีดรีดลงไปเลย ค่อยๆรีดเบาๆนะคะ เก็บมุมตรงที่เป็นส่วนเว้าของกล้องด้วยนะคะ ต่อไปเราก็รีดด้านข้างได้เลยค่ะ ทั้งสองข้าง ค่อยๆรีดแบบเบามือนะคะ หรือจะใช้มือช่วยก็ได้ค่ะ จากนั้นเรามารีดมุมด้านบนกันเลยค่ะ ใช้นิ้วมือรีดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วรีดตรงมุมโค้งตามลงไปเลยค่ะ ทั้งสองด้านเลย ต่อไปมุมด้านล่างค่ะ รีดเหมือนกันกับด้านบนเลย เก็บมุมด้านข้างซ้ายขวาลงมาเลยค่ะ เหมือนกันกับด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดกันอีกนิดนึง คราวนี้เราก็จะได้มือถือลายหลังสวยๆ แถมกันรอยกันกระแทกได้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าของเราที่สั่งฟิล์มไปติดเองนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบสามารถติดตั้งเองได้แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดหากมีข้อสงสัยสามารถทักเพจ NNT Hydrogel Film เข้ามาได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ